ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะครับ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็ จะสนทนาธรรมกับท่าน ในหัวข้อพุทธภาวะคือธรรมชาติแห่งจิตหนึ่ง ตอนที่2นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วก็ได้พูด ถึง พูดถึงจิตหนึ่งจิตพุทธภาวะนะครับ โดย การกล่าวถึง กระบวนการแห่งจิตหรือการทำงานตามปกติธรรมชาติแห่งจิตตามญาณทัศนะของชาวพุทธเถรวาทนะครับ ว่าเมื่อจิตรับรู้ สภาวะธรรมหรือธรรมชาติของสรรพสิ่ง หรือจิตรับรู้ต่อสิ่งใดแล้วจิตก็จะบังเกิดความรู้สึกตามธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ต่อจากนั้นจิตก็จะคิดปรุงแต่งขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยของจิต ที่เรียกว่าพฤติจิตนะพฤติการแห่งจิตนะ ที่จิตได้สะสมความรับรู้และความจำไว้ในคลังสมอง หมายถึงจิตปรุงแต่งไปตามสัญญา หรือ ตามความจำได้หมายรู้ ที่จิตจดจำหรือเก็บจำมาตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในครรภ์มารดา ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเพียงการอาการของจิต หรือเป็นการทำงานของเจตสิกเท่านั้น และชาวพุทธเถรวาทสมมุติ ภาวะนี้ว่าเกิดขึ้นกับจิตและดับไปพร้อมกับจิตหมายถึงเจตสิกนะครับ นั่นก็คือในแต่ละวันจิตก็เกิดและดับตามธรรมชาติ หมายถึงการที่จิตเกิดความคิดปรุงแต่งนับพันนับร้อยเรื่องในแต่ละวินาที <coughs> เช่นเดียวกับแต่ละวันแต่ละนาทีกายและจิตบังเกิดความรู้สึก มากมายสุดคณานับนะครับ หากสรุปถึงสภาวะธรรมหรือธรรมชาติแห่งจิต ตามญาณทัศนะ ของชาวพุทธเถรวาท ก็อาจจะกล่าวว่ามันเป็นเพียงกระบวนการของเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเองตามสภาวะของมัน สมมุติเรียกมันว่าเป็นอิทัปปัจจยตาก็ได้ เมื่อใดจิตเข้าใจกระบวนการดังกล่าวนี้แล้วจิตจะบังเกิดความอิสระตามธรรมชาตินะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมได้พูดไว้เมื่อวันที่ 8 เมื่อวานนี้วันที่ 8 นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็จะมาต่อ นะครับ ก็มาต่อ <coughs> วันนี้ก็มาต่อนะครับ ต่อก็เป็นการสรุป ส่วนครับเป็นการอธิบายย้ำถึงความคิดปรุงแต่งนะครับว่า เป็นเพียงสภาวธรรมที่สมมุติบัญญัติ เรียกว่าจิตคิดปรุงแต่งและสมมุติ ว่าเกิดการปรุงแต่งจากความรู้สึกนะครับ ตลอดถึง มีการอธิบายถึงความคิดปรุงแต่งทั้งหลายนะครับไม่ว่ามากหรือน้อยก็สูญหายไปกับความว่าง ไอ้ความคิดเนี่ยมันคิดแล้วก็หายไปคิดแล้วก็หายไปดับไป ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้น นะครับ วันหนึ่งคิดร้อยเรื่องพันเรื่อง พันประการนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ไปไอ้ความคิดเนี่ยมันก็คิดแล้วก็ร้อยแปดพันเรื่องนะครับ และ ความคิดปรุงแต่งนี้ก็เกิดจากความรู้สึก ตลอดถึงการอธิบายว่าความคิดปรุงแต่งทั้งหลายไม่ว่ามากหรือน้อยก็สูญไปกับความว่าง เหมือนใช้มีดกรีดลงบนผิวน้ำนะครับ เราไม่เห็นรอยของมีดที่กรีดไปนะครับ เอามีดกรีดผิวน้ำไม่เกิดผลใดๆนะครับ ไม่มีร่องรอยใดๆนะครับ หมายถึงมันไม่ได้ทำให้จิตเดิมแท้เปลี่ยนแปลงนะครับ ความคิดปรุงแต่งไม่ได้ทำให้ความคิดปรุงแต่งไม่ได้ทำให้จิตเดิมแท้เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ ความคิดปรุงแต่งไม่อาจที่จะเปลี่ยนแปลงจิตเดิมแท้ให้ไม่ว่างหรือให้ว่างแต่ประการใดไม่นะครับ ฟังแล้วอาจจะ สับสนก็ไม่เป็นไรนะครับ มาพูดมาพิจารณามาฟังต่อไปนะครับ ดังนั้นจึงเพียงแต่เห็นพฤติจิตว่าเป็นเช่นนั้นโดยไม่ต้องกระทำอะไรกับจิตที่คิดปรุงแต่ง หรือแม้เราจะบอกว่าจะจัดการอะไรกับจิต หรือจะอบรมจิตหรือทำให้จิตสงบมันก็ไม่บังเกิดความสงบไม่บังเกิด ไม่สงบหรือสงบก็ไม่ใช่นะครับตามที่จิตคิดนึกปรุงแต่งแต่ประการใดไม่นะครับ ดังนั้นโทษครับทั้งนี้ชาวพุทธโทษครับทั้งนี้จิตของปุถุชนและอริยบุคคล ก็ปรุงแต่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่อริยบุคคล ท่านรู้ว่าธรรมชาติของจิตมันปรุงแต่งเช่นนั้น และท่านก็ยังรู้อีกว่า สิ่งใดที่จิตปรุงแต่งสิ่งนั้นเป็นมายาหรือไร้สาระหรือเป็นความว่าง จากสภาวะและลักษณะทั้งสิ้นนะครับ นี่ หมายถึงอริยสงฆ์อริยเจ้าท่านเข้าใจนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับท่านผู้ฟังอีกครั้งก็คือว่าสิ่งที่เกิดจากความคิดและคำพูด มันไม่เป็นดังเช่นที่คำพูดหรือมันไม่ใช่ตามที่สิ่งที่เราคิด หรือต้องการให้เป็นหากแต่มันเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นของมันผู้ใดเข้าใจสภาวธรรมแห่งจิตที่คิดปรุงแต่งว่าเป็นเช่นนั้นผู้นั้นก็จะไม่ตกอยู่ไปกับตกอยู่ในกับดักของความคิดปรุงแต่งคือจิตไม่ หลงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไปกับมายาแห่งจิตนะครับ เช่นเมื่อเรารู้ธรรมชาติของลิง ว่าเป็นสัตว์ที่ชอบซุกซนหรือสุนัข เป็นสัตว์ที่ชอบเห่าหอนเราก็จะไม่รู้สึกรำคาญหรือไม่รู้สึกเดือดร้อนใจเมื่อเราเห็นลิงซุกซนนะครับ และเมื่อเราได้ยินสุนัขเห่าหอนตลอดถึงเมื่อได้ยิน คำชมหรือคำดุด่าก็จะไม่รู้สึกพอใจหรือไม่พอใจเพราะเราไม่ให้ค่า ให้ความหมายของเสียงที่กระทบหูนะครับ เกี่ยวกับจิต คิดนึกหรือความคิดปรุงแต่งนั้นตามคำสอนของชาวพุทธเถรวาทสมมุติว่าจิตสังขาร และเมื่อใดจิตไม่บังเกิดการปรุงแต่งเป็นทวินิยม ก็สมมุติเรียกว่าวิสังขารและสมมุติเรียกจิตที่เข้าใจสมมุติว่าจิตวิมุตติ แต่บางคนสมมุติเรียกว่าจิตเข้าสู่ภาวะนิพพานนะครับ นี่คือสิ่งที่ พูดตาม ชาวพุทธเถรวาทนะครับ ไม่ใช่ชาวพุทธเซนนะครับ เพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจ จากหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธเถรวาทด้วย ชาวพุทธเซนด้วยนะครับ เรา ไม่ได้ บอกว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรผิดนะครับ บอกอย่างนั้นก็เกิดจากความคิดปรุงแต่งเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มายืมภาษามาพูดมาทำความเข้าใจกันนะครับจะเป็นเถรวาทหรือเซนอะไรก็ตาม แท้จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เซนไม่ใช่เถรวาทไม่มีเซนไม่มีเถรวาทอะไรที่ไหน มันเป็นเพียงภาษาเป็นเพียงคำพูดนะครับ ชาวพุทธเถรวาทบางคนบอกว่ามนุษย์ทุกคนก็สามารถเข้าสู่ภาวะแห่งวิสังขารหรือพุทธภาวะ หรือภาวะนิพพานได้เท่าเทียมกันนะครับไม่ใช่ภาวะนิพพานหรือวิมุตติ หรือวิสังขารสามารถเข้าถึงหรือบรรลุถึงหลังจากสิ้นชีวิตไปแล้ว หรือมีการสิ้นภพสิ้นชาติแล้วเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ ครับ จะต้องทำความเข้าใจนะครับ กับท่านผู้ฟังนะครับเรื่อง นิพพานนะครับ นิพพานว่านิพพานไม่ได้เท่าเทียมนิพพาน มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าสู่แห่งวิสังขารหรือพุทธภาวะหรือภาวะนิพพานได้เท่าเทียมกันนะครับไม่ใช่ภาวะนิพพานหรือวิมุตติหรือวิสังขารสามารถเข้าถึงหรือบรรลุถึงหลังจากสิ้นชีวิตไปแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตายแล้วเข้านิพพานนะครับ หรือมีการสิ้นภพสิ้นชาติแล้วเท่านั้นก็ไม่ใช่อีกนะครับ มันเป็นภาษาเป็นคำพูด ว่านิพพานนี่สิ้นภพสิ้นชาติว่ากันไปตามภาษาแต่จริงแล้วนิพพานก็ไม่ใช่นิพพานสิ้นภพสิ้นชาติก็ไม่ใช่สิ้นภพสิ้นชาติแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังอีกด้านหนึ่งว่าจิตที่ชอบคิดหรือจิตคิดปรุงแต่งนั้นชาวพุทธเถรวาท กล่าวว่ามีการปรุงแต่งทั้งในทางดีทางชั่วร้าย ทางบุญทางบาปทางรักทางชังนะครับ ชอบหรือไม่ชอบชอบใจหรือไม่พอใจรวมทั้งจิตปรุงแต่งไม่เป็นทั้ง บุญและบาปนะครับ หรือจิตปรุงแต่งไม่ทั้งทางดี หรือทางร้าย จิตปรุงแต่งไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแต่เพียงการนำภาษาที่จะเพื่อที่จะมาพูดคุยหรือสนทนาหรือบอกกล่าวกันนะครับ และคำพูดทั้งหลายเมื่อมีการอธิบายหรือทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วภาษาที่ใช้นั้นก็สิ้นสุดลงนะครับ เมื่ออาจต้องการทำความเข้าใจอีกก็ต้องมีการยืมภาษามาพูดคำพูดยืมภาษามาใช้อีกเช่นคำพูด และภาษาที่ว่าไม่มีใครหรือไม่มีจิตของผู้ใดปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่ง ตลอดถึงไม่มีใครยึดติดในสมมุติและไม่มีจิตใครไม่ติดยึดในสมมุติแต่อย่างใดนะครับ ขอยืมภาษามาบอกกล่าวย้ำว่า จิตคิดปรุงแต่งหรือจิตไม่ปรุงแต่งนั้น ก็เป็นแต่เพียงคำพูด คือคำพูดสมมุติว่าจิตเป็นทั้งปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่ง รวมทั้งสมมุติว่าจิตที่ไม่คิดปรุงแต่ง ว่าเป็นภาวะที่ไร้จิตที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ จิตพุทธะหรือพุทธภาวะ ซึ่งชาวพุทธเซนอธิบายพุทธภาวะ คือภาวะที่ปราศจากจิตคิดปรุงแต่งนี้ว่าคือภาวะสูงสุด นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธเซนนะครับ สำหรับภาวะสูงสุดหรือพุทธภาวะหรือพุทธจิตพุทธะนี้ ขอสมมุติว่าเป็นสภาวธรรม ที่แท้แห่งชีวิต หรือสภาวธรรมของจิตที่แท้หมายถึงก่อนที่ จะเกิดนะครับ ความคิดปรุงแต่งเป็นภาวะต่างๆนั้น จิตของมนุษย์นะครับจิตของมนุษย์ โทษนะครับโทษนะครับ ผมพูด ข้ามตอนไปหน่อยครับขอโทษเอาใหม่นะครับเอาใหม่ <laughs> ขอโทษทีขอโทษทีครับเผลอไป พึงเข้าใจว่าการที่จิตบังเกิดความคิดปรุงแต่งด้วยการให้ค่าให้ความหมายว่า สรรพสิ่ง สรรพสิ่งนะครับ และปรากฏการณ์เป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นก็เกิดจากการที่จิตรับรู้หรือตามที่จิตจดจำมาแต่ทางปรมัตถธรรมนั้นไม่ได้หมายความว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์เกิดขึ้นบนโลกหรือมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ มาก่อนแล้ว หลังจากนั้นมนุษย์ก็เพียงเอาอาชีพเอาชื่อมาสวมทับ หรือสมมุติชื่อให้ความหมายสิ่งนั้น ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นและไม่ได้เป็นเช่นไรนะครับ ตัวอย่างสิ่งคู่นะครับที่จิตคิดปรุงแต่ง ตามความจำและความรู้สึก ที่จิตจดจำมาหรือ เข้าใจมาเช่น จิตคิดปรุงแต่งว่ามีความพอใจไม่พอใจทุกข์ใจสุขใจอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายกลุ้มใจไม่กลุ้มใจเป็นต้น ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นแต่เพียงคำพูดนะครับ หรือเป็นเพียงชื่อเรียก สิ่งที่เป็นนามธรรมและสิ่งที่สมมุติเรียกหรืออุปโลกขึ้นมาจึงกล่าวว่าล้วนแต่เป็นสังมายา เพราะว่าไม่ได้มีหรือว่ามีสภาวะสุขทุกข์ ไม่มีกะพอใจหรือไม่พอใจหรือภาวะใดๆแต่ประการใดนะครับ จะบอกว่าคนนั้นโกรธคนนี้รักคนนั้นก็พูดเป็นภาษาละ แท้จริงแล้วรักโกรธชังพอใจไม่พอใจมันก็ไม่ได้มีอยู่นะครับเป็นเรื่องถ้อยคำภาษาที่เรา อุปโลกหรือว่าสมมุติบัญญัติขึ้นมาเท่านั้นเองครับ นี่คือหลักสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่า สรรพสิ่งบนโลก ที่มีอยู่มากมายอเนกอนันต์มหาศาลเนี่ยมนุษย์ตั้งให้มีให้เป็นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ แท้จริงแล้วหาได้มีสิ่งที่เราพูดเราคิด เราตั้งให้มันเป็นก็ไม่ใช่นะครับ ก็ขอต่อว่า กระนั้นพึงเข้าใจว่า ไม่ว่าจิตคิดปรุงแต่งสิ่งใดๆหรือเปล่งเสียงพูดถึงสรรพสิ่งและปรากฏการณ์หรือเรื่องราวใดๆบนโลกใบนี้ ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นเป็นต้นพูดว่า โลกใบนี้มิได้เป็นอะไรเพียงแต่มนุษย์สมมุติว่าเป็นรูปเป็นนาม หรือสมมุติว่าบนโลกมีหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีหรือมีสิ่งมีชีวิต และรูปและนามหรือไม่มีรูปไม่มีนามจริงหรือไม่จริงก็ไม่ใช่เช่นนั้นแต่ประการใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรก็ได้แต่ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดนั้นยืมภาษา หรือสมมุติบัญญัติขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าสิ่งทั้งหลาย ที่เราสัมผัสทางอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ มิอาจกล่าวว่าเป็นความจริงหรือเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงมิอาจกล่าวว่ามิได้มีอยู่หรือมีอยู่และที่พูดว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็เป็นแต่เพียงคำพูดหรือการใช้ภาษาและเป็นเพียงความคิดปรุงแต่ง ดังนั้นจึงกล่าวว่านะครับดังนั้นจึงกล่าวว่า สรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกนะครับ สรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ไม่ได้เป็นอะไรหรือ เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกหากเราไม่ให้ค่าให้ความหมาย และหากไม่พูดว่ามันเป็นเช่นไร มันก็ไม่มีอะไรเป็นอะไร สมมุติเรียกมันว่าสภาวธรรมแห่งความว่างเช่นนั้น นะครับ นี่คือสิ่งที่ จะอธิบายต่อท่านผู้ฟังนะครับว่า ล้วนแต่เกิดขึ้นจากความคิดจิตปรุงแต่งของมนุษย์ทั้งสิ้นจึงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาเต็มโลกนะครับ ถ้าเราไม่สร้างจิตไม่สร้างมันก็ไม่มีอะไรเลย บนสักนิดเดียวบนโลกใบนี้นะครับ ว่าไปแล้วในการใช้ภาษาหรือคำพูด หรือใช้ความคิดปรุงแต่งต่อสภาวะกายและจิตว่ามีความสุขมีความทุกข์บาปมีบาปมีนรกมีสวรรค์ ส่งผลให้การปฏิบัติธรรมของชาวพุทธเถรวาทกลายเป็นที่สนใจได้รับความ นิยมอย่างแพร่หลาย เช่นมรรควิธีดูจิตหรือดูความคิดหรือดูความรู้สึก เวทนาการเจริญทานศีลภาวนารักษาศีลประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อตนจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในชั่วชีวิตนี้เป็นต้น เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเถรวาทมุ่งสอนให้ผู้คนปฏิบัติตนเป็นคนดีมีคุณธรรม ด้วยการ ผูกมุ่งขจัดหรือตัดกิเลสตัณหาราคะให้หมดไปจากจิต ตลอดถึงคำสอนที่ว่าความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นหากต้องการพ้นทุกข์ ก็ต้องปลดปล่อยหรือต้องปล่อยวาง ต้องไม่ยึดติด หรือยึดมั่นถือมั่น เช่นเดียวกับการสอนของอาจารย์ซึ่งเป็นชาวพุทธเถรวาทท่านหนึ่ง กล่าวว่าวิธีแก้ความทุกข์ก็ต้องเจริญสติด้วยการรู้สึกตัว คือสอนว่าต้องอยู่กับความรู้สึกตัวเมื่อมิให้อยู่กับความคิดปรุงแต่งหรือดูจากการเคลื่อนไหว ทางกายเช่น ยกมือสร้างจังหวะความรู้สึกเพื่อให้จิตคิดปรุงแต่งเป็นเรา เพื่อไม่ให้จิตคิดปรุงแต่งเป็นเราจนต้องบังเกิดภาวะแห่งความทุกข์เป็นต้น ทางด้านชาวพุทธเถรวาทบางคนกล่าวย้ำว่าผู้ใดรู้จักหรือเข้าใจจิตตนเอง หรือรู้จักความคิดปรุงแต่งของตนก็จะเห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งทุกข์ว่าเกิดจากความคิดปรุงแต่งหมายถึงเห็นแจ้งต่อความคิดนึกของตนว่าอุปโลกหรือสมมุติความทุกข์และความสุขขึ้นมา ชาวพุทธเถรวาทบางคนบอกว่าทุกข์เพราะความคิดผิดและเพราะคิดผิดก็บังเกิดทุกข์ ดังนั้น ผู้ใดเข้าใจเช่นนี้ก็จะเข้าใจทุกข์และด้วยเหตุแห่งความทุกข์ และรู้แจ้งเห็นจริงต่อมรรควิธีในการดับทุกข์หรือเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อสภาวะแห่งทุกข์เฉพาะอย่างยิ่งต้องสนใจ ในหัวข้อธรรมอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็จะพ้นทุกข์อย่างฉับพลันในชาตินี้ นี่คือคำสอน ชาวพุทธเถรวาทนะครับ ส่วนคำสอนและปฏิบัติแบบชาวพุทธเซนนั้น ไม่มีการสอนธรรมและไม่พูดถึงการปฏิบัติธรรม ไม่มีการสอนธรรมและ การปฏิบัติธรรมนะครับ ไม่กล่าวว่านำธรรมแบบเซนหรือแบบใดไปปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อความสุขเพื่อความหลุดพ้นอีกทั้งไม่กล่าวถึงการปฏิบัติธรรมด้วยมรรควิธีใดๆอีกด้วยนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งและสิ่งเป็นสิ่งเดียว ที่ชาวพุทธเซนกล่าวขาน กันที่มากที่สุดก็คือ เพียงแต่บอกถึงสภาวะจิตเดิมแท้หรือจิตหนึ่งว่าคือสภาวะที่ไร้จิต สภาวะที่ไร้จิตนะครับ ด้วยการไม่ชี้ให้เห็นว่าจิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ใช่จิต มันก็ไม่ใช่มิใช่จิตตลอดถึงการให้ค่าของสภาวธรรมหรือสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ ว่าล้วนแต่เป็นมายาและเป็นโมฆะ หรือเป็นความสูญโดยสภาวะ หมายความว่าสภาวะแห่งจิตนั้นมิอาจบอกหรือ ให้คุณอธิบายคุณสมบัติ ของมันว่าเป็นเช่นไรแต่เพื่อความรับรู้หรือเพื่อความ หมายให้ค่าให้ใจเข้าใจตรงกันชาวพุทธเซนก็ต้องกำหนดภาษา บอกถึงภาวะนี้ว่าพุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้หรือจิตหนึ่งซึ่งเป็นภาวะที่ไม่อาจพบสิ่งนี้ด้วยความคิดปรุงแต่งหมายถึงการเข้าสู่สภาวะ สุญญตาและอนัตตาด้วยความคิดนึกตรึกตรอง หรือด้วยความรู้สึก ใดๆไม่ได้ และสิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูดเพราะสิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูด ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าความพยายามในการแสวงหาพุทธภาวะหรือเข้าสู่สุญญตาภาวะหรืออนัตตาภาวะเปรียบประดุจดังความพยายามหาแสงหาความว่างเหมือนกับการไล่จับเงาตนเองและไล่จับเงาผู้อื่นซึ่งล้วนแต่ต้องฟ้าน้ำเหลวนะครับ นี่คือสิ่งที่ เกี่ยวกับนะครับ คำสอนของชาวพุทธเถรวาทชาวพุทธเซนนะครับเรื่องจิตหนึ่งจิตเดิมแท้จิตพุทธะนะครับ สรุปว่าสรรพสิ่งบนโลกมิได้เป็นตัวตนหรือเป็นตัวตน หากชาวโลก อุปโลกหรือให้ค่าให้ความหมายบางสิ่งบางอย่างว่าเป็นตัวตนว่าเป็นบุคคลว่าเป็นสัตว์โลกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตสมมุติว่าเป็น รูปธรรมและนามธรรม นี่ บทสรุปนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ เรายุติกันไว้แค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่พบกันใหม่ ผมก็จะ บอกกล่าวนะครับ ต่อท่านผู้ฟังนะครับเช่นเคยในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ สำหรับผู้ที่ ต้องการหนังสือของอาจารย์นิโรธนะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์จะบอกต่อไปนี้นะครับ หรือท่านจะต้องการสนทนาธรรมต้องการรู้เรื่องเซนอย่างลึกซึ้ง ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็จะอธิบายนะครับให้ท่านฟังอย่างละเอียดนะครับ เราอาจจะ ติดต่อกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ หรือ โทรศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้น หากท่านผู้ใดอยากจะ สนทนาอยากจะเสนอแนะอยากจะแลกเปลี่ยนนะครับ ในหัวข้อธรรมใดก็ตามหรือ ต้องการ แก้ข้อสงสัยที่ท่านสงสัยเกี่ยวกับ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าของเซนผมยินดีนะครับโปรดติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับ แล้วก็ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ผมขอยุติไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ